แม่แม่ที่ที่ที่เก่าแล้วก็ใหม่นะครับเนาะ แม่ครับใหม่ครับอันอันอันนี้ ครับผมใหม่ใหม่เอาใหม่ทุกคนครับใหม่ทุกคนนะครับเนาะ
ใหม่เสมอ
ขอบคุณมากนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ ที่มาให้กำลังใจเลยแหละนะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ จริงมันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจมากนะครับ ที่ได้เจอแม่ทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับผมก็ขออวยพรให้กับแม่ๆทุกๆคนนะครับเนาะผมไม่มีอะไรจะมอบให้กับแม่เลยนะครับ นอกจากความรักนะครับที่มอบให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เสียงเพลงนะครับ ที่มอบให้กับแม่นะครับ ขอให้แม่ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะมาในตรงนี้หรือว่าที่ชมทางไลฟ์สดนะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่เคยรักที่เคยอุดหนุนผมที่เคยอุปถัมภ์ทุก ๆ อย่างนะครับ ขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทุกๆบาททุกสตางค์ที่แม่ให้ผมนะครับ ให้ได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเนาะก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขมากครับ ขอบคุณมากครับ
และนี่คือศิลปินที่ทุกท่านรักครับผมน้องนันอนันต์ครับผม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับแม่
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตให้แม่ๆทุกท่านนั่งตามโต๊ะนะครับ